เพชรสวัสดีครับลูกครับครับลูก เออ ผมก็จะพาเดินเล่นอีกนะครับผม ทุกวันนะครับตอนค่ำนะครับเอ้าโชว์หน่อย หนึ่ง สองสามโอ้โห
ไม่รู้
โอ้โห
ไม่รู้จะไปกินยา
มานี่ถอยมา มาได้มา เออเก่งมากลูก ชูเลย เอาตายตูดให้แม่อันนี้หน่อยตูดใหญ่ไหม ไปหมุนเฮ้ยยก หมุนยก เออ โอ้โหออกกำลังกายนะครับเฮ้ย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 ไปดิ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยเออ เดี๋ยวให้รางวัลนะให้รางวัลแม่ๆนะครับ โอ้เป็นไรเป็นไรครับ ควานเป็นไรควาน ควานใหม่โอ้พ่อหำนะครับพ่อหำ ควานใหม่ โอ้เก่งเก่งเก่งลูกเก่งเก่งโอ้โหควานใหม่นะครับนี่ แม่อะไรนะครับนี่ โอ้แม่ทองคูณนะครับผม สงสัยคิดถึงลูกเนาะ นะครับผม ทองคูณกับทองเพชร มาเดินแล้วเดินแล้ว เอาเดินคู่กันนะครับแม่แม่นะครับ แตกตื่นนะครับโอ้โห ไปดูลุงแซมกันนะครับแม่แม่นะครับ งาก็ยาวนะครับ หายเก็บขายยัง เศร้าหรอบ่ เศร้าปกติหรอบ่ โอ้ มาอยู่นี่จะได้ง่ายเง่าดีเถอะ บารมีมากเลยนะครับผม งาก็ยาวนะครับแม่แม่นะครับผมตักสับปะรด กองเท่าช้างนะครับแม่แม่นะครับ ใช้งา งัดมาเด้อแม่แม่ กินกล้วยนะครับอย่างสบายใจเลยครับผม นี่ครับผม ดูหางก็เริ่มยาวแล้วนะครับหางนะครับผม หางแซมก็เหมือนกับหาง เอ่อ หลานทองเพชรเลยนะครับ นี่ กินอาหารอย่างชิวๆนะครับกินได้อย่างชิวๆเลยนะครับแม่แม่ อารมณ์ดีด้วยนะครับ เฮ้ยเฮ้ย ทองเพชรทองเพชรไปได้อะไรมา ไปได้อะไรมา โอ้มาแล้วครับระหว่าง ลุงแซมกับ น้องทองเพชรนี่ใครจะงาจะยาวกว่ากันแม่แม่นะครับ ดูครับผม เทียบกันดูก่อนนะครับ โอ้ ลุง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  ลุงกับหลานง่ายสิเงากัน ดูงา ลุงแซมนะครับผมกับหลานทองเพชรนะครับแอนแอน ดูครับผมโอ้ ทองเพชรกลัวลุงแซมแย่งนะครับนี่ น่ากลัวเลย
<laughs> ก็เริ่มถอยก่อนนะครับโอ้ย <laughs> หันมาหันมา แต่ก็ไม่ได้หันไวนะเขาก็ค่อยหันมานะ หยอกหลานหยอกหลานหลานก็รู้สึกว่า ก็หันหันหลอกหลานเฉยๆนะครับโอ้ทักทายหลานแล้วก็หลานก็กลัวนู่น <laughs> ทั้งควานต้าก็กลัว <laughs> โอ้ยเฮ้ย ดูครับแม่ๆนะครับผม ก็อีกประมาณสิบปีนะครับอีกสิบปีงาก็จะสูสีกับลุงแซม นะครับแม่ๆนะครับ อีกไม่นานสิบปีนะครับแม่ๆรอชมนะครับทองเพชร อีกสิบปี ครับผม อีกสิบปีนี่เท่ากับลุงแซมเลย ดูดูหางเหมือนกันมากนะหาง โอ้โหดูช้างให้ดูที่หางนะครับ เดี๋ยวผมจะพาแม่ไปดูที่หางนะครับหางลุงแซมกับหางทองเพชรนี่จะคล้ายๆกันมากนะครับ งาก็ยาวเหมือนกันนะครับนี่ โอ้เขินเขินเขินนี่ครับแม่ๆนะครับหางนะครับโอ้โห เดี๋ยวก็ไปดูหาง ลุงแซมเนอะแม่ๆนะครับ นะครับผม หางนะครับผมโอ้โหหางยาวมากนะครับแม่ๆนะครับผม นี่ครับผมลุงแซมก็กิน หญ้าอย่างสบายใจเลยครับผม ไปแล้วไปไหน ไปไหน ส่วนซีโอผมก็ ใช่ ข้างทาง หน้าโรงเรียน <laughs> นะครับผม บารมีมากเลยนะครับผมโอ้มานะครับ ส่วนทองเพชรเราก็ ดูลุงแซมก็ดูทองเพชรเลยคล้ายๆกันเออ เข้าข้างตัวเองหรือเปล่าเราเนี่ย เออ ครับผม บ่ โอ้นี่จาก ครับผม เราก็อย่างว่า คือกัน บ่อยกันเลี้ยงอยู่บ้านก็เลี้ยงอย่างสี่แหละ ขันบ่ตรงมันเขาก็บ่เป็นหยัง ขันตรงมันตัวใครตัวมันก็เหมือนกันนั่นแหละ นี่ครับผมจาก ใจซีโอนะครับ นะครับผม โอ้ วันนี้ก็ดีใจนะครับได้มา
หลังหักคือกัน
เออหลังก็หักเหมือนกันด้วยแม่ๆนะครับ โค้งที่ตรงตรงหลังนะครับผมตรงตรงนั้นแหละครับจะหักนะครับ
ดูดูคอยตัว
ถอยถอยไปแล้ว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  ถอยตูดไปหาลุงแซมแล้วไม่กลัวแล้วเริ่มไม่กลัวแล้ว ดูครับงานะครับดูดูดูแม่แม่ นี่ครับ ดูดู
ทับทับทับ
ดูหลังหลังหลังเหมือนกันนะครับแม่แม่หลังนู่นหลัง หลังนะครับผม หลังจะคล้ายๆกันเลยนะแม่แม่นะครับ ดูครับ
หลายประเภทตัวเนาะสร้าง นี่บ่เจ้าเคยเห็นบ่สร้างอยู่กับตัวรู้เจ้า บ่ต้องไปน้ำหาใส่ไปน้ำหาเลยน้ำถังขยะ กู
<laughs>
กูไปคุยแต่ขยะกินนะ
ถอยมา เพชรถอยมา
ดูครับดูก็โชว์หางครับให้แม่แม่ได้ดู ดูหางหางเหมือนกันเลยดิ ลุงแซมกับทองเพชรในหางคล้ายกันเลย
เขาเป็นญาติกันใช่ไหม
ญาติกันญาติกัน
อันนี้เป็นหลาน
เป็นหลาน
เป็นลูกน้องสาว
ครับลูกน้องสาว
แม่นบอกเสียไว้
ครับลูกน้องสาวคนเล็ก เล็กสุด
ไอ้ทับทิมนี่เป็นลูกของลุงลุงเสก
ใช่ ใช่แล้วนะครับ แซมนี่แซมนี่เป็นพี่พี่คนโต
ลุงเสียปีลูกกินตัว
โอ้ลูกเป็นสิบ
แม่นล่ะ
แมน ลูกสิบตัว
แซมมงคล
แซมมงคลแล้วก็
น้ำอ้อย
ลำไยพวกอะไรเนี่ยนะ
ใย
เออ
ทับทิมห้าใช่ไหม
ทับทิม ครับ
ลูกลูกแล้วพูดตัวแรกกับลูกลุงเสก
บ่
อ้อยอยู่ออสเตรเลียก็ลูก
โอ้เห็นไหมเป็นสิบตัว
ใครอีกล่ะ
โอ้เยอะ ยังไงนกแก้วนกแก้ว
นกแก้ว
อืม นกแก้วนู่นไง ตาเตี้ยล่ะ บ้านภูดินไงตาเตี้ยล่ะ ที่อะไรไม่รู้จำไม่ได้ อืมเป็นสิบ ลูกเยอะเหมือนกันเด้อ แต่ว่าหางนี่ หางนี่จะแทนจะแทนลุงแซมเลย หางจะคล้ายกัน
ลุงเสกก็จะช่วงตัวยาว
ยาวแล้วก็หลังหักดูหลังหลัง หลังหักทุกเชือก
นะครับ
เอาก็ดูอ่ะเขาโค้งกันกล้วยนี่จะหักตรงนี้
เป็นบัก
เป็นบักน่ะ
แล้วข้อข้อต่ำแล้วข้อ
คอจะต่ำด้วย
อันนี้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 ยังว่าบักบักหน่อยเด้อบักมูนึงนี่บักลงเหมือนสลบลงที่เลย
เออ
ได้พ่อ
ไปทั้งแม่ไปทั้งแม่
พ่อพ่อตก
ข้อตกพ่อข้อสูง นี่ข้อตกเหมือนกันเลย เหมือนกันเลยข้อต่ำ ดูดูดูหลังหลังหลังจะโค้งเหมือนกันนะครับนี่นะครับ
เอา
หลังจะโค้ง
เรา
ครับผม หลังจะโค้ง
นี่บน
บ่เตะดอก นี่หลังหักมันเคลื่อนเห็นบ่เคลื่อนบ่ แต่ตัวสีเงาๆฮะ ลำตัวจะยาวๆดูหางอะเหมือนกันเป๊ะเลยอะ ดูหางไหมแม่
งอคือกันน้ำหน้า
งอเหือนหักเหือนเลย
หักคือกันเลยทางเดียวกันเลย
เออ แม่น่ะงอคล้ายๆกันอีก หางก็เหมือนเหมือนกันด้วยงองอหักหักดูครับแม่แม่นะครับ
เย็นน้ำเนาะ เย็นด้วย
บุญเย็นใช่ใช่ใช่ บุญเย็นนะครับ โอ้โห ได้มากินยาหญ้ากับลุงแซม
เย็นกับแม่ทับทิมนี่ก็นักเลงคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันเลย แต่ว่าแต่ว่าทับทิมนี้เจ้าของไม่ไม่ไม่เท่าไหร่นะ
สังเกตเบิ่งแซมกับเจ้าของ
เออ
ผู้เลี้ยงกับเจ้าของ ทำที่กับเจ้าของ
เฮ้ยเฮ้ยใครมา
แกเรียนไป
ปีใหม่มาเล่นด้วยครับแม่แม่
แค่สร้างลงตูนี่ของเจ้าของมันบ่เป็นหยังมันพอเปลี่ยนมาเป็นเจ้าของเดียวบัดกินเจ้าของบัดนี้
เออ
มือไปจับแล้วจะฟ้องมาหยาดมือเป่าดู
นี่ก้อนตัวนี้ นี่ก้อนตัวนี้
เป่าเป่าดูไม่ออก
<laughs> เอา เอา
หัวไปซ้าย
พี่มายักปีเหรอ เจ็ดปีแล้ว อีกสองปีก็ ก็ก็รู้สึกว่าจะเข้าหอแล้วครับโอ้มาแย่งกันแย่งกันแย่งกัน แย่งน้องแย่งน้องไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไปกินเลยน้องกินเยอะแล้ว
มาเลยมา ญาติรองยังน้ำมือ
ฮะ ห่วยถามคนหรือถามสั่ง โอ้สี่สิบกว่าปีแล้ว ผมไม่อยากบอกอายุนะครับผม อายุเป็นเพียงตัวเลข
แล้วโตหน่อยแล้วรักที่
บอกว่าจะทิ้งให้ โซดามาเลี้ยงต่อ
ครับผมก็ขี่ช้างเริ่มไม่ไหวแล้วขี่เจ้าเงินไม่ได้นะเป็นวินวินวินเวียน ต้องให้น้องต้าขี่แล้ว
เดี๋ยวคือข่อยบ่
โอ้เหมือนกันเหมือนกันเลย เจ็บหลังปวดเอวไม่ต้องถามถึง
นี่แฮงปวด ตัวปวดเอวเลย ตั้งว่าตก
เดินเอาอย่างงู้น
โอ้ยเดินเบาแย่งบ่แม่ตำทิมเด้อ โอ้ไผ่นั่งนี่
บ่อันแย่งบ่ทันไหนดอกอันอันงูบักคอตกเนี่ย
ยางกบหัว
เอ้ยทับทิมข้อตกเหือน
ยางหัวกบ
ย่างหัวกลมเลยโอ้ย
คนนี่ดอกไปข้างหน้าเนาะ
<laughs>
เดี๋ยวไว้ให้
เสียกันหมด
มีดอน
เดี๋ยวไว้นั่นอ้วนที่ดอ ที่ดอเงินจะเป็นของตาแล้ว
ขี่ขี่ขี่ไม่ไหวแล้ว
ต้าต้าเล่นต่อไหมต้า
ต่อครับต่อ
เออต้าเล่นต่อแล้วต่อต้าจะเอาไปยาว ไปเที่ยวสปีด
ฮะ
ไปเที่ยวสปีดที่ก่อน
<laughs>
เรียนอะไรบริหารก่อนการจัดการโรงแรม
แย่งกัน ครับผมบริหารทุกอย่าง คุยกันชิวๆนะครับผม
พ่อพ่อถึงเงินเดือนแล้วพ่อเอ้ย ตอนนั้นตอนสตึกบ่
ตอนนี้แหละช่างบุญเราแหละ
ทางบุญ
ครับผม โมโห ครับผมงายาวมากเลยนะครับผม ไป เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ววันนี้คงคุยมา
ไม่ใช่ของคุย
เอ้าปัดปะโอ้ยปัดเท่าดีๆเออ
วันนี้นะ เราคงคุยเหรอ
เออเราคงคุยแต่ว่าผมฟังคำเมนไม่ออกนะ เอาใครได้ใครได้ใครได้แฟนเขมรอ่ะ โอ้ต้องให้ ภรรยาคุณแปลให้ฟัง
เรียกเมียคนไทย
เชื้อสาย
ไม่ได้เชื้อสาย
เขมร
คนไทยพูดเขมรได้
<laughs>
ว่าตอนนี้เขากำลังมี มีมีประเด็นอยู่กับ
คุณคุณแม่
เขมร
คุณคุณแม่
คุณคุณในคุณเขมร
ดูครับผมงานนะครับผมดูนะครับบรรยากาศรอบๆซุ้มเขียวนะคึกคักเป็นพิเศษนะครับวันนี้นะครับ ดูครับผม
เดี๋ยวไว้เรามาดูช้างออกลูกออกที เป็นของล่มว่าเสีย
แต่ว่าจีไพ่เนี่ยติดแต่แท้ยังไงก็ติด
นี่เหรอวะ
แมน
เฮ้ยแต่บนนั้นอยู่กับแซมแซมทำแข่ง
อืมคือตั้งตั้งหัก
ตันหาวะ
ตันหาตัวนี้โอ้สวย
ถ้าสมมติว่ามีผู้ใดเป็นสัตว์นี่เขาสิออกเลยวะ
หูหู
อ๋อแบบ
หูเห็นตัวน้อยมัดเลย
ทำสิออกเลย
แมน
แล้วเขาก็
ธรรมชาติ
จับใส่เลย
แมน
หรือว่าไอ้เวลาสร้างเจ้าเป็นสัตว์นี่สีดองเงินเป็นไอ้หำออกเลยบ่
ออกขี้แถบอยู่
ออกออกไปว่าออกอยู่ได้รักเลยบ่
ออกได้หลักเลย
เข้าสิหูเลย
อืม ไม่ต้องไปอันนี้ยากซุมือไม่ต้องไปตรวจสอบยาก ให้ธรรมชาติเขาจัดการนะครับ
เลยกินโดยธรรมชาติเลย
ครับผม ครับผมมาปีใหม่นี่เข้ามากินนี่ ปีใหม่นะพ่อเสมเกรงใจเกรงใจนะครับนู่น
เรียน ว่า เท่มาแล้ว ลืมลืมบอกน้องเอ้ปาล์มปาล์มมือเรา แต้มไปผูกผูกบางกลาง เอาลำพูนผูกตรงนี้ เขาอาจจะระแวง แล้วคนนี้ระแวงคนเดียวไม่นอน
นี่ครับผม นี่เหมาคอกคนเดียวเลย มาอะไรอีกมาอะไรคุณ อยากอยู่ซุ้มเขียวบ่ งาวยาวนะครับเนี่ย
แน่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 ถอย
ครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับผม
อะไรครับทุกวัน
เออไม่ โอ้โหว้าวครับก่อน
ครับดีๆครับไหน
อืม
ครับเพียงดีๆ
เออเอาครับผมก่อนจะกลับนะครับกลับพร้อมกับพี่ปีใหม่นะครับ โอ้
ใจสวยใจสวยมั้ย
จ้าหน่อยลูกจ้าหน่อยเออ
สวยโอ้ใจสวยจะไปยังน้อง
ไอ้น้องกินด้วยโอ้ยพี่กินด้วยโอ้พิษ
มามาญาติน้องไปของไปไปไป
ไปไปไป
ไปเออไป
ครับผม เอ้าเดินหางเก่งบ่ เดินหางเก่งบ่ เอาหางเก่งคือพอเลยตัวนี้ เอาเดินหางปัดนะครับนี่เดินสวยนะครับ ทองเพชรก็เดินปัดเหมือนกัน อ๋อนะครับผมเดินทางกลับกับพี่ปีใหม่
มามา
นะครับผม
มาแล้ว เออมามา
ได้ย่ามัดเดียวก็แย่งกันแม่ๆนะครับ
ไปน้อง เสียบแห้ง
แย่งกันแซ่บแซ่บหลาย
อ่า
มีมีน้อยนี่อร่อยมากนะครับ
เอาให้น้องเปล่าไง ให้น้องกินเปล่าไง เอ็น
นะครับผม วันนี้ก็ได้เดินกลับกับพี่ปีนะครับผม กลับบ้านนะครับผม
อ่าที่จบไปยังนั่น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 
ใส่บูด้วยบ่ ใส่บูน้ำ นะครับผม
คือจอบของน้องอย่างเดียว
ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ นี่บ๊ายบายแม่แม่บ๊ายบายแล้วบ๊ายบายแล้ว
บาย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  บาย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 ้บายบายบาย
บายเป็นบ่ โอ เก่ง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 